แท็บเล็ตราคาถูกเครื่องนี้จะใช้พิมพ์เอกสารได้หรือเปล่ามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คู่กับปากกาตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นปากกาที่เขาแถมมานะครับปรึ๊บไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ Google Sheet นะครับ เปิดขึ้นมาได้เลย สร้างชีตใหม่นะครับ อ่ะเข้ามาที่หน้าชีตแล้วนะครับผม สำหรับปากกานะครับ เราสามารถสไลด์ได้นะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เลยนะครับ ปากกานี้มีแถมกับแท็บเล็ตอยู่แล้วนะครับ ผมเรามาใช้งานได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะลองพิมพ์เอกสารให้ดูนะครับ เลือกฟอนต์ก่อนนะ เอาแบบฟอนต์ตัวใหญ่ๆนะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยบ้างนะครับ